เสียงนกป่านะ นกเขายังฮ้องเรียกมันมาอยู่นะ สบายดีเด้อ FC มาทุกคนเนาะ สบายดีตอนเช้า จะมาลองเกาะนกกรงหัวจุกเบิ่ง คือยินเสียงมันฮ้องแว่วๆมาทางพุ่นเนาะ ลองเกาะ แคมสวนมันป่าต่ำๆนี่เบิ่ง จักมันสิมาบ่ทาง ลองเกาะเบิ่งเนาะทุกคน ถ้าลุ้นนำกันเบิ่ง ยินเสียงมันฮ้องมาทางพุ่นแหละ นกต่อก็ฮ้อง มันได้ยินเสียงนกป่านะ ยากสิเกาะตรงไหนทุกคน ต้นไม้เป็นแนวนี้ ห้องแป้นพุ่นเนาะ มาเกาะอยู่พี่เอา กกนี่แป้นพุ่น ยินเสียงมันฮ้องอยู่เนาะ จะมันมาบ่ทาง ลองเกาะอยู่นี่เบิ่งเนาะทุกคนนี่ เกาะต่ำๆนี่เลยแหละ เกาะไว้นี่เบิ่งเนาะทุกคน ถ้าลุ้นนำกันเบิ่งมันสิมาบ่ ตอนเขาย่างลงมาได้ยินอยู่เสียงนกป่านะ น้องหานกป่าเลยได้นี่ ยินทางพุ่นเนาะนกป่านะทุกคน ยินทางพุ่น แต่บ่รู้จักมันสิเที่ยวทางนี้บ่ จะมันเที่ยวไปทางอื่นก็มี ยินอยู่ทุกคน ยินอยู่ ยินอยู่ทางพุ่น ทางพุ่น ยินอยู่ ยินอยู่ นี่นกฮ้องตอบเลย ได้ยินอยู่ นก ยินอยู่เสียงนกป่านะ โอเคทุกคน ยับออกก่อนเนาะ ถ้าลุ้นเบิ่งนกป่ามันสิขึ้นมาบ่ กี้ได้ยินเสียงมันฮ้องพุ่นแหละ นกเฮาก็ฮ้องตอบอยู่ ทางแจเฮาเว้าพุ่นแหละ ยังบ่เห็นมาเนาะทุกคน นกป่านะ นกต่อก็ฮ้องอยู่ ยินแต่เสียงมันทั้งพี่นกป่านะ ปิดเปี้ยวปิดเปี้ยวปิดเปี้ยวอยู่ ยังบ่บินมานะ ทางนี้เป็นทางลุ่มห้วยน้ำเนาะ ทางพุ่นทางเทิงห้วย จังมันสิไปทางไหน มันบ่เห็นมันมาแถวเฮือนเฮาโดนเลยนะ ยินแต่เสียงมันตอนนี้ นี่ ก็ไกลเข้ามาไกลเข้ามาแล้วเสียง นี่ นกต่อเขาก็ฮ้อง นั่งทาลุ้นเบิ่งมันมาทุกคน <laughs> ลุ้นนำกันเนาะ มาจอบลุ้นนำกันทุกคน มันกำลังมา ยินกำลังมาแถวห้วยน้ำมันนะ ยินมาฮ้องประมาณ 2-3 ตัวนี่แหละ กำลังมาเลย นกเขายังฮ้องเรียกมันมาอยู่นะ ยินเสียงฮ้องไกลเข้ามาไกลเข้ามาเลย ลุ้นเบิ่งเขาเกาะอยู่ต่ำอยู่นกเขานะพอดียื้อพอดีเขายื้อถึงเนาะ มาไกลเข้ามาไกลเข้ามาแล้วทุกคน ไกลเข้ามาแล้ว นั่งจอบอยู่ตอนนี้ ประมาณ 3-4 ตัวตอนนี้ เกี่ยมลุ้นเบิ่งนำกัน ทั้งลุ่มพุ่นก็มีตัวหนึ่งพุ่น กายนกเขาลงไปพุ่น ยามมันลองถึงห้วยน้ำไปพุ่น มีตัวหนึ่งมาฮอดนี้แล้วทุกคนนี่แถวกอไม้ใหญ่ๆนี่แถวลุ่มนี้เนาะ เนี่ยห้องขึ้นมาฮอดนี้แล้วตัวหนึ่งแล้ว เขาเกาะต่ำนะแต่ทารุนเบิ่งนั่นแหละ นกเขา เอาเลย ห้อง เด็กมันก็อยู่แถวลุ่มมาแหละทุกคน มันห้องตอบเดียวเลยนะตอนนี้นะ เนี่ยอยู่ทางพี่ก็มีตัวหนึ่งแล้วอยู่ทางพี่นะ ทางกายนกเข้าไปเนี่ยอยู่แถวห้วยน้ำฮะ แต่ตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้วอยู่แถวลุ่มนี่แหละตัวนี้ นั่งลุ้นน้ำเดียวนั่งจอดน้ำเดียวทุกคน จะเป็นแนวใดเนาะ เด้ บินกายไปเลย นกห้องสัตว์ใช่เลยทุกคน มันบินมาเลย ฟังเสียงเอาเนาะทุกคนไปถ่ายเบิ่งอยู่ไกลบ่ได้ มันเห็นจะน้อยมันตื่นมันหนี กำลังมาอีกยังกำลังมาอีกทุกคน มาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้ว มาฮอดแถวนั้นแหละห้องแหละ ตัวเมื่อกี้ย่ามันไปแล้วมันบ่กล้าเข้าหานกเขาจังบ่ เรือยังอยู่หลุมวังมันบินมาเมื่อกี้อยู่หันเนาะ ปิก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 อยู่หลุมมัน ยังมีตัวหนึ่งอยู่หลุมฮะ ตัวหนึ่งอยู่หลุมแถวปลายกอไม้อยู่หลุมนะทุกคนนะมันมีกอไม้เป็นฝุ่ม 2-3 กกเนี่ยอยู่หลุมฮะ มันมาหลายเลยทุกคน 3-4 ตัวแล้วตอนนี้ แต่ยังบ่มีตัวใดกล้าเข้าหานกต่อเขานะ มันมาเลย มันบินลงไปจับพุ่มไม้อยู่ลุ่มพุ่นเนาะ อยู่ลุ่มบ่ เฮาบ่กล้าเข้าไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ไกลเนาะ ยามมันเห็นมันตื่นมันบ่อยู่นะยามมันหนีเลย แต่จักมันสิกล้าเข้าหานกเฮาบ่ ถ้าลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ 4-5 ตัวเลยบินมาผ่านมานะ มันก็ห้องอ้อมอยู่เลยอ้อมแจนี่อ้อมแจนี่ ยังตัวหนึ่งยังห้องอยู่ทั้งลุ่มยังบ่ทันขึ้นมาเด้ ลมเริ่มพัดแห้งเลยทุกคน โอ้มันอยู่นี่2ตัวทุกคนมันคือสิเห็นเฮาแล้วบัดนี้ นี่อยู่กกนี่2ตัว เฮ้ยบินไปเลย บินไปเลยทุกคนโอ้ยมันมาจับอยู่ทางหลังเฮาพี่ ยังตัวหนึ่งนี่ หมกล้าลงหานกเฮาเนาะ ยังจับนี่ตัวหนึ่งอยู่ทุกคน ตัวหนึ่งบินออกเลย เฮ้ยบินเลย จับปลายไผ่พุ่นเลย จับปลายไผ่เลยทุกคนเอ้ย เอ้า เมื่อกี้มาหลายๆตัวเนาะ จักไปทางใดหมด หนีเข้าไปห้องอยู่ในพุ่นเบิด เมื่อกี้มาจับนี่สองตัวนี่ ต้นนี่แหละ บินไปพุ่น โอ้ บ่กล้าลงหานกต่อเฮาว่ะ งึด มาสี่ห้าตัวนะ ก็มาหานกเฮาแต่สองตัวแล้วบ่กล้าลง มันมาวนแถวนี้นะ นั่งจอบอยู่ นกต่อกับเกาะในป่าลุ่มนี้เนาะ มันก็ยังอยู่แถวนั้นนะ แล้วเกาะต่ำมันทึบบ่ มันมักมาจับแถวต้นไม้สูงๆพี่เนาะ กับต้นไม้อยู่ลุ่มพุ่นมันจับ ตอนช่วงมันมาเมื่อกี้นี่ ไปเนาะทุกคน มาเบิ่งตุ่มเนาะ <coughs> นกมันมาห้าหกตัวพู้นนะ ก็ยังบ่ลง เป็นน้ำมันเกาะต่ำพู้นวะ นกต่อเขาก็ยังฮ้องอยู่เลย โอ้ นั่งจอบบ่แท้เอาว่า มันมา ตอนมันมามันฮ้องนะ เป็นตาคักแท้ว่ะ เป็นตาม่วนแท้ พอแต่ว่ามาฮอด จักบินไปทางใดหมด ลมก็แห้งเลยทุกคน บัดนี้นะ มาต่อเมื่อกี้ยังบ่มีลมเลย มาตอนนี้ลมเริ่มแห้งเลย โอ้ ก็พลาดไปเนาะทุกคน มาห้าหกโตเลยนะ ยังบ่ได้มัน เป็นแบบเฮาเกาะวังต่ำพุ่นเนาะ มันมาเด้ ถ้าบิดมันมาจับอยู่แถวนั้น กงไม้แถวลุ่มหั้นเนาะ กงไม้แถวนั้น แล้วก็มาจับเทิงนี้ แล้วก็บินไปจับวังเฮาบอก FC ทุกคนฮะ บ่อนนั่นแหละ แบบนกช่วงนี้มันนกมันจับคู่เนี่ยนะ มันมาเป็นคู่ มันเลยบ่อยากลงเนาะ มันมาอยู่ได้ทุกคน นกนะ มันบ่อยากกล้าลงเด้ มันมีคู่เลยเด้ แค่ช่วงมันบ่มีคู่สิ มันลงดีเด้ ช่วงมันเริ่มจับคู่ มันเฮ็ดรัง มันผสมพันธุ์เลยนะช่วงนี้ ฮ้องตัวเดียวนั่นแหละ เขาบ่ลงเลย นกป่าบ่ลงเลยเนาะ เอาเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาเบิ่งเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะ เอานกเมือก่อน แบบพัดลมแฮงเลยเนาะตอนนี้ ต่อก็บ่ได้ละ